อาจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอาจิ๊ดอาจิ๊ดอาจิ๊ด
โอ้ยเจ็บค่ะคุณหมอคุณหมอทำเบาๆหน่อยค่ะ
ฮะ ฮะ
คนไข้ไม่ไหวแล้วโอ้ยคุณหมอไม่ฉีดยาชาหน่อยเหรอคะ
อา อือฮะ
มันจะได้ไม่เจ็บนะคะฉีดยาชาค่ะโอ้ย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  วัดอุณหภูมิด้วยค่ะ โอ้ยอุณหภูมิเป็นไงบ้างคะคุณหมอคนไข้จะรอดไหมคะ ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะคุณหมอทำเป็นอยู่นะคะ
90นะคะ
90เลยเหรอคะ
91 42 43 44 45 56จะตายไหมเนี่ยคนไข้
โอ้นั่นน่ะสิคะโอ้ยคุณหมอจะทำยังไงดีคุณหมอจะต้องไปส่งคนไข้ที่ไหนดีคะหัวใจจะวายแล้วค่ะคุณหมอรีบๆหน่อยค่ะ
โอ้โห คุณหมอไปก่อนนะคะคุณหมอกลัว
อ้าวคุณหมอ คุณหมอจะทิ้งคนไข้อย่างนี้เหรอคะ
คุณหมอกลัวเลือดคุณหมอกลัวเลือดคนไข้อะค่ะที่จะคลอดลูกต่อค่ะ
โอ้ โอ้แย่แล้วคุณหมอกลัวเลือดแล้วทีนี้คนไข้จะทำยังไงคะคุณหมอจะหนีแล้วค่ะทุกคนช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยเอาคุณหมอนะมันเป็นยาสีฟันค่ะใช้ไม่ได้
ไม่ อันนี้สมมุติเป็นยา
โอ้ยก็ยังช่วยหน่อยค่ะคุณหมอไม่กลัวเลือดแล้วเหรอคะ โอ้โหคุณหมอมีจรรยาบรรณในการรักษาคนไข้มาก
ดูเลือดขึ้นมาดูเลือด
โอ้ยรู้สึกเป็นยังไงคะ
โอ้โหเลือดแค่ 9% 10% 5% 5% 5% 5% 200เฮ้ยดูดิดูดิ
โอ้ย
โอ้ยเยอะ
โอ้ย
น้ำเลือดเยอะจืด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 
โอ้ไม่ไม่ไม่ค่ะคุณหมอ คุณหมอค่ะฉีดยาชาให้ก่อนค่ะคุณหมอคุณหมอทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ คนไข้ตายเนี่ยเลยค่ะ
จืด ดูเลือดขึ้นมาจืด จืด
กำลังรักษาคนไข้อยู่ค่ะ นะคะคนไข้ไม่ไหวแล้วค่ะต้องให้คุณหมอรักษาก่อนคุณหมอ โอ้ยคุณหมอหยิบมีดขึ้นมาแล้ว เจ็บจังเลยค่ะโอ้ทายา แล้วทำยังไงต่อคะ ค่ะลูกแม่อ่านแม่จะไปตัดค่ะอันนี้เรื่องจริงแม่ได้500-600นิ้วแล้วนะ โอ้ย ช่วยหน่อยจ้า ฉันไม่ไหวแล้วจ้า
โอ้คุณหมอ
คุณหมอหนีแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับวัยรุ่น
ขึ้นมาแล้ว
แม่บอกให้ทำ
ตัดนะคะตัดทุกคนค่ะตัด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 
โอ้ โอ้ คนไข้ตายแล้วค่ะคนไข้นอนแอ้งแม้งแล้วค่ะ เอาไงคะคุณหมอคนไข้หายใจดีไหมคะ คุณหมอรู้สึกว่าจะฉีดยาแรงเกินไปนะคะ คุณหมออย่ามัวแต่ดูกล้องสิคะ
ก็ไหนอ่ะ
<laughs> หมอมัวแต่ดูกล้องไม่ได้นะคะ เอาผู้ช่วยคุณหมอ อาจจะยืนกินกันเลยเหรอคะ ไม่คิดจะช่วยคุณหมอเลยเหรอคะเนี่ยดูสิคะคุณหมอทำงานเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยค่ะ ใช่ไหมคะ
คุณหมอก็ฝึกคุณหมอ
คุณหมอมีกระเป๋า ใบใหญ่มาก
ผู้ช่วยก็คือผู้ช่วย
พอแล้วมั้งคะคุณหมอ เดี๋ยวคนไข้จะน็อกยาค่ะ คุณหมอให้ยาเยอะเกินไปค่ะ คนไข้จะตายได้นะคะ โอเคไหมคะ จบหรือยังคะ
จบแล้วจ้ะ
จบแล้วบ๊ายบายนะอย่าลืมกด
บ๊ายบาย กด subscribe ให้คุณหมอเอาลืมเก็บแว่นตาบ๊ายบาย